สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมเช่นเคยเทเนศหันครับ นี่ก็เราก็มาพบกับ สองรถขุดชั้นนำของเมืองไทยครับ CAT320GC กับ Hitachi ZX 200-1 กับงานขุดลอกคลองครับ CAT320GC มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 4 สูบ 4 จังหวะครับ เครื่องยนต์เพอร์กินครับ 4,400 ซีซีครับ 1,650 รอบต่อนาทีครับ ใบแท็ก 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 ลูกกี่ 0.93 นะครับ ตัวนี้ใส่ 0.93 มาครับ ไม่ใส่ 1 คิวนะฮะ เป็นเวอร์ชันตัวใหม่จะเป็น 0.93 หมดนะ ตัวนี้สติ๊กเกอร์ใหม่ครับ ดูโลโก้ครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ 14 ลิตรต่อชั่วโมงครับ พัดลมไฟฟ้า 5 ตัวครับไร้สายพานหน้าเครื่องมาฉุดรั้งกำลังเครื่องยนต์ครับ ปล่อยแรงม้าออกมาเต็มที่ครับที่ 145 แรงม้าครับ ระบบ push start ครับ ไม่มีกุญแจครับ มีกุญแจเปิดแค่ฝั่ง หม้อแบตฝั่งปั๊มนะครับ แล้วก็ ประตูครับที่เหลือก็จะเป็น ปุ่มสตาร์ทแทนนะฮะ ออกอากาศแบบสลัดฝุ่นครับ ไม่ต้องเป่าตลอดอายุการใช้งานครับสำหรับพื้นที่ที่ไม่มี ปั๊มลมนะฮะ ตัดภาพมาหาเจ้า Hitachi ZX 205G ครับไอ ZX 200-1ครับ ติดปาก 5G นะ Hitachi ZX 200-1ฮะมาพร้อมพลังเครื่องยนต์ 6 สูบ 6 VT1 ครับ เครื่องยนต์ Isuzu ครับ 145 แรงม้าเท่ากับตัว 320 GC ครับ ลูกกี 0.8 ครับ ไฟแท็ก 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 ครับ น่าจะพักเที่ยงแล้วรอข้าวนะครับ ข้าวกำลังไปซื้ออยู่ครับ